นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูปากกาเน้นข้อความกันนะครับตัวนี้ เป็นปากกาเน้นข้อความของ show นะครับ CHOSCH นะฮะเป็นของจีนนะฮะตัวนี้ แต่ว่าของจีนเดี๋ยวนี้ราคา กับคุณภาพนี่ เกินราคานะครับคุณภาพของจีนเดี๋ยวนี้ ไม่ได้ กองแกงเหมือนเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้สินค้าของจีนนี้ คุณภาพดีนะฮะ ถูกใจลองใช้กันได้เลยนะตัวนี้ราคาก็ประหยัดนะฮะเป็นโทนสีพาสเทลนะฮะตัวนี้ก็จะมีเป็น 6 ด้ามนะฮะ6ด้ามเหลือเป็น12สีนะฮะ ก็จะเป็นหัวท้ายนะครับ หัวท้ายจะเป็นคนละสีกันนะฮะ นะครับก็อย่างที่บอกไว้นะครับว่าตัวนี้ คุณภาพนี้เกินราคาจริงๆนะฮะ ตัวนี้ก็ โทนสีเทพเทล1ด้าม2สีนะฮะ ก็สามารถถอด หัว ออกมาได้นะครับตัวนี้ ก็คล้ายๆของยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งนะฮะตัวนี้ก็ทำมาประมาณนั้นนะครับ จะเป็นหัวเล็กนะครับแล้วก็ตรงปลอกอันนี้ก็จะเป็นปลอก2ชั้นนะ ปลอกมันจะมีอยู่2ชั้นนะครับอันนี้ นะครับก็ป้องกันหมึกแห้งได้เป็นอย่างดีนะครับ เอาละ ก็ไม่ต้องพกมากมายแค่6ด้ามก็ได้ถึง12สีเลยนะฮะ ก็จะมาในกล่องแพ็กเกจ นะครับ กล่องแพ็กเกจ ใสๆแบบนี้ นะ ให้ดูกัน เดี๋ยวเราก็จะลองมาดูโทนสีของ แต่ละด้ามแต่ละสีกัน ว่าเป็น แบบไหนอย่างไร นะ จะได้เห็นดู คุณสมบัติ ของแต่ละสีกัน เดี๋ยวจะถอดมาให้ดูแต่ละสีจะได้ เทียบเห็นกันชัดๆนะ นี่ก็เป็นสี นะฮะ พาสเทลก็จะเป็นโทนสีอ่อนนิดนึงนะครับ ก็มี 12 สีนะฮะก็ไม่ต้องพก หลายด้าม สลับหัว ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้คุณภาพสินค้าของจีนนะครับก็ ดีขึ้นมากไม่ได้ เหมือนเมื่อก่อนนะฮะ ที่ทำเน้นราคาถูกแต่ว่าเดี๋ยวนี้คุณภาพเกินราคาจริงๆ ได้ลองใช้และติดใจนะฮะตัวนี้ นะครับ ก็ให้ดูโทนสีกันครบ ทั้ง12สี นะฮะ ก็เป็นแนวพาสเทลนะครับก็ กำลังเป็นที่นิยมตอนนี้ นะครับก็สำหรับตัวปากกา จะอ่านว่ายี่ห้ออะไรเดีย CHOSCH CHOSCH นะ CHOSCH นะครับ ของจีนตัวนี้ราคาคุ้มค่า เกินราคานะครับก็ลองเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ ขอบคุณครับ